ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวมาดูเจ้าไฟฉายยี่ห้อ Mag-Lite นะครับ ตัวนี้ เป็น รุ่นถ่าน 3 ก้อนนะครับ เป็นถ่าน3เป็นรุ่นถ่าน 3 ก้อนนะครับ ไฟ 4.5 โวลต์นะครับ ก็ตอนนี้ลูกค้า อยากได้เป็นหลอด LED นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นหลอด LED ให้แล้วนะครับ ก็เป็น LED แสงสีส้ม นะครับ
รู้จักคนคุกกี้นะเธอเป็นเพื่อน
อารมณ์เหมือน แสงไฟสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าจะสว่างกว่าเดิมหน่อย
ดีไหม
นะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ เป็นหลอด LED นะครับ เป็นหลอดแสงส้มค่าแสงอยู่ประมาณ 3,000K นะครับ แสงสีส้มนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ นี่นะ แสงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ค่าความสว่างอยู่ประมาณ 300 ลูเมนนะครับ ค่าความสว่างอยู่ที่ประมาณ 300 ลูเมนนะ ไม่มีโหมดอะไรนะครับ ก็คือเปิดติด เปิดแล้วติดเลยนะครับ
หาข้ออ้างไม่ได้สินะ แต่ผมจะอ้างข้อหาไม่ได้
ตัวนี้ผมไม่มีลูกยางใส่ให้นะ ลูกยางผมไม่มีอะไรนะครับ เลยไม่ได้ใส่ให้ไปนะ หาแล้วนะครับ ลองเทียบกับลูกยางที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่ได้ดัดแปลงใส่ไปให้นะครับ
ถ้าอยู่กับผมผมจะไม่
เพราะว่าขนาดรูมันไม่เท่ากันนะครับ
เพราะเธอชอบพูดอยู่ตลอดเวลาว่าฝรั่งไม่มีความ
นี่นะครับก็ ตัวนี้จะหมุนปรับกว้าง ปรับแคบได้นะครับ ตัวนี้เป็นแสงสีส้มนะครับ จริงๆอ่ะตัวเนี้ยมัน ผมสั่งแสงขาวมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ จริงๆมันต้องส่งงานให้ลูกค้าตั้งแต่ได้แล้วรอบแรกแล้ว เป็นหลอดรุ่นนี้นะครับ แต่หลอดรุ่นนี้นะครับ มันส่งโวลต์ขนาดผิดโวลต์มานะครับ มันสั่ง ร้านมันส่งรุ่น6โวลต์มานะครับ พอมาใช้กับรุ่นตัวนี้ ไฟมันกระแสไฟมันไม่ถึงนะครับ มันก็เลยไม่ติดนะครับ
จริงแล้วเนี่ยผมว่า
ก็เลย
มากกว่า
ไม่ได้ส่งงานให้ลูกค้าก่อนนะครับ เลยทำให้ต้องรอสินค้าไปอีกหน่อยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวส่งกลับได้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมีหลอดแสงขาวแสงกว้างตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับ อันนี้แถมไปให้นะ ไปใส่เล่นๆดูนะครับ ก็ลองใส่หมุนเข้าหมุนออกดูนะครับ เปลี่ยนไม่ยากนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะ ยินดีให้บริการนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูง สวัสดีครับ